เอาละครับวันนี้ pb อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับในคลังแสงนะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่ามีซีรีส์ Attack All Around มานะครับผมใครที่เป็นแฟนคลับ Attack All Around นะครับก็คงไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่าเขามีเอฟเฟกต์มาด้วยนะครับ นี่เป็นไงล่ะ เดี๋ยวเอฟเฟกต์เวลาอยู่ในเกมมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมแต่ก็จะให้ดูนะครับว่าในคลังแสงตัวนี้มีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่อง Zombie Slayer นะครับ ข้างในเนี่ยก็จะมีซอมบี้เจ็ดวัน แล้วก็ Super Headgear เจ็ดวัน แล้วก็มีเบเล่สีแดงสับไว อันนี้เหมาะกับการเล่นปืนลูกซองมาก แนะนำนะครับ แนะนำไม่ต้องสุ่มนะครับ มันเป็นกล่องแพ็คนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีซีรีส์แป๊บเนาะที่ยังอยู่ แล้วก็อะไรอีกอ่าก็จะมีปืนนู่นนี่นั่นนะครับ อย่างที่ก็ดูเห็นเลยก็จะเป็นของเก่าๆเอากลับมาลงใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะนะครับ อ่า นี่ครับ ให้ดูก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวดูซิในคลังมีอะไรซ่อนไว้หรือเปล่า โดยเฉพาะซองควงต้องเช็คบ่อยหน่อยนะ <laughs> โอเค ก็ไม่มีอะไร มันก็ของอย่างที่เราเห็นเลยนะครับ อ่ะ แล้วตรงนี้นะครับ ของก็เรียกได้ว่าทีเด็ดนะครับผม ก็นับจากนี้นะครับ ก็คือสี่วันเนาะ เออ ของมันก็จะหมดภายในสี่วันนะครับ เนี่ย ไอ้พวกเนี้ย คนดูครับ อย่างที่คนดูเห็นเลย มันเป็นกล่องที่ เอ่อ ไม่ต้องสุ่มครับ เป็นกล่องที่ซื้อได้เลย ยกเว้นไอ้ดาบเซเบอร์ แล้วก็ไอ้ Random Box Overload นะครับ อ่า แล้วก็ Random Box Base ไอ้ Element ใช่ไหมอ่า พวกแบบดินน้ำลมไฟอะไร เออ พวก ที เจ็ด น้ำบาเลตลายไฟอะไรเงี้ย <laughs> นะครับ และอันนี้นะครับ ร้านค้าบนเว็บนะครับ หรือเรียกตามชื่อเขาเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าก็คือชื่อ Premium Shop เนาะ ก็จะมีซีรีส์ พี บี เอ ซี สองพันยี่สิบสาม มาครับ อย่างที่ก็ดูเห็นเลยนะ ก็จะมีของนี่นู่นนี่นั่นเห็นไหมเป็นไง เอาเรื่องจัดนะครับ ของดีบ้าง แล้วก็ของเก่าบ้างเนาะ ก็มีปนกันไป แต่ส่วนมากก็จะเป็นของดีครับ แนะนำให้มาดูบ่อยๆนะ ไอ้ Premium Shop เนี่ย เพราะว่าบางวันก็อยู่ๆก็เอาของดีมาลงเลย แบบไม่มีประกาศอะไรเงี้ย ต้องมาดูบ่อยๆจริงๆครับ ต้องเช็คบ่อยๆนะครับ อ่ะ และนี่ก็คือซีรีส์ Attack All Around สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปคือที่ผ่านมาผมทำคลิปรีวิวซีรีส์แป๊บไปแล้ว อันนั้นก็สวยมากแล้วนะ และ Attack All Around จะขนาดไหนครับ มาเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ก็ในซีรีส์เขาก็จะเหมือนแป๊บอะเนาะ เหมือนทีมแป๊บเลยใช่ไหมเปิดอะไรเหมือนกันเปียบเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องเอฟเฟกต์เนี่ยนะครับ ก็คนละจะเอฟเฟกต์แล้วก็คนละลวดลาย แต่ว่าปืน เอช เค ที เจ อะไรเงี้ยเหมือนกันเปียบเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมแล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเซตฉายาให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือฉายาที่ผมเล่นนะครับ อ่า โอเคนะครับ ไปกันครับผม นี่เดี๋ยวให้ดู name card ก่อนว่าเปิดใช้งานแล้วมันสวยยังไงนี่ครับ นี่เป็นไง ดูดีไหม อันนี้ในคลิปผมไม่ได้เปิดเล่นให้คนดูดูนะ แต่ก็ให้เห็นนะครับว่า name card มันสวยขนาดไหนนะครับผม สวยนะ สวย โอเค let's go โอ้โห สวยเหมือนกันนะเนี่ยทำไมเล่นไป นี่ครับ ว้าว ออร่าสีฟ้านี้ เอ้ย สวยว่ะ สวยสวยสวยทำไปเล่นไปสวยนะ สวยนะ สวยเลยอ่ะ โอ้โห นี่ครับ ตอนเข้า scope โอ้โห ใครเป็นแฟน นะใครเป็นแฟนคลับของ Attack All Around นี่เห็นแล้วต้องกรี๊ดแน่นอนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมต้องกรี๊ดฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับ เขายิงโหดมากเลยครับ เขาจัดทีมเราไปแล้ว หกศูนย์ นะครับ อ่า เป็นไง เอช เค ก็เป็นปืนที่ ผมจะเรียกว่ามันเล่นง่ายๆ ได้ไหมก็ก็ง่ายแหละนะครับ ปืนนิ่ง อัดหัวก็ดี อัดตัวก็ดีเหมือนกันครับ โอ้โห เขายิงกันแป๊บเดียวเอง แล้วเราก็มัวแต่รีวิวปืนนะครับ สวยงามนะครับ นี่ปืนพก พกซูม พกซูม เรียกว่าพกซูมแล้วกันนี่ฮะ พอดีติดปากใน แบบกลุ่มที่พวกผมเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พกซูม พกซูม เรียบร้อยไหมยิงง่ายเลยฮะ เอช เค ครับ ขอเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ เราก็รู้เลยว่าทีมเราเก่งอ่ะ ก็เห็นว่าฝั่งตรงข้ามเขายิงต้องหกศูนย์อ่ะ เราเลยมาอยู่ฝั่งนี้ แต่พวกนายก็เกินไปปะวะ อือหือ ได้ระเบิดใครปะน่ะ น่าจะคนละคนหรือเปล่า นี่อะ headshot you know ครับ ไปครับ เดินต่อฮะ เฮ้ย สวยปะ ทำไปเล่นไปสวยจริง อืม อดเลย
Mission success. All right, let's move out.
เฮ้ย เฮ้ย มาดิ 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 เฮ้ย โอ้โห ทีเจ็ด อืม ทีเจ็ดวานิล่า ทีเจ็ดวานิล่า โอ้โห งามจัดนะครับ ทีเจ็ดเจ็ด อีกทีสิ
Double kill. Headshot.
เฮ้ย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  ยิงไม่โดนเฉยเลย เอ้าเขากลับไปเหรอ
Chain killer.
เพื่อนยิงใคร ไหน
Chain killer.
นี่ไงนี่ไง อืม แฟงเบสเนี่ยต้องเล่นเยอะๆหน่อยแฟงเบสเนี่ยต้องเล่นเยอะๆหน่อย
Okay, let's go.
เออเสียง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 วิ่งมาเสียงวิ่งมา สวยครับ โดดมาแตกไม่เอานะเอ้ย โอ้โห ยิงกันนานจัดเฮ้ย
Triple kill.
โอ้ยยังวางบีวางบีวางบี โอ้ยเกือบแย่แล้วกู <laughs> เฮ้ยปืนคนนี่มันเป็นอะไรที่ ผมอ่อนที่สุดละ
Chain killer.
ทัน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 
Bomb defused.
เอ อเรามีกู้ไว นะครับเรามีกู้ไวได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยยังไม่โดนได้ไงวะ ผมอะผมอะ เอ้า ขึ้นบ้านมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเอ้า มาไงครับเนี่ย
Triple kill. Headshot.
มานี่สิเราอะ โอ้โห ยิงไม่โดนเลยอะคลิปนี้ปืนพกผมยิงไม่โดนเลยอะ <laughs> เออ ยิงไม่โดนเฉยเลย
All right, let's move out.
อืมยังไม่ได้เล่น snipe เลยนั่นเนี่ยจับทีเจ็ดเพิ่มไปแล้ว ยิงโดนแต่ไม่ร่วงนะครับ ยิงโดนแต่ยิงไม่ได้สักตัวเลยฮะ อ้าว วืดจัด เอื้อ ปิดอะไรอะปิติ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอบนกำลังวุ่นวายนี่ เฮ้ยโอ้โห อีกคนสองคน เฮ้ย ขอโทษครับที่ติดเล่นครับ <laughs> ขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆ จะเล่นปืนพกอาจจะคิวให้คนดูดูเฉยๆอ่ะไม่มีอะไรหรอกจริงๆไม่มีอะไรเลยคนดู ไม่ได้จะจิตไม่ได้จะติดแอค อ้อยถึงปกติผมจะชอบแอคก็ตาม เรียบร้อยจบเกมไปครับ อือหือวิ่งไวมากหลุดจากกลางคนนี้ หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว ขอ assist นะเพื่อน ไม่ได้แล้ว assist อะไม่ได้แล้ว โอ้สวยมากเยี่ยม เหมือนเขาจะเล่นกลางกันหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ นี่แบบนี้บนบ้าน บนบ้านชัวร์ครับ ต้องรอผมขึ้นไปแน่เลย
Bomb has been planted.
เอ้าชิบหาย ไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ มาไหนอ่ะ บีเหรอ
Double kill.
โอ้ยโทษทีตัวอึดไปหน่อยโทษทีละกัน อืม เอาเรื่องจัด
Bomb defused.
เอาเรื่องสุดๆ เอช เค เนี่ยจะขอเล่นแบบว่ายิงเยอะๆหน่อยนี่ลำบากเหลือเกิน
Mission success.
<laughs> เออด่านนี้มันต้องดักทางให้ถูกนะครับเพราะว่าฝั่งแดงนี่เขาเข้าได้สามทางเลยนะครับ เขาเข้าตรงกลางบ้านเราก็ได้แล้วก็เรียบร้อยกูโอกาสชนะเป็นศูนย์ โอกาสชนะกูเป็นศูนย์แล้ว จริง โอกาสชนะกูหายไปแล้ว แต่ไม่แน่นะครับเราดูไปก่อนผมว่าทีมเราน่าจะทำได้ดีนะครับ เฮ้ยยิงโดนด้วยเหรอ หรือไง
Headshot.
โอ้เพื่อนบ้านเราหลุดแล้วเบียร์
Chain headshot. Triple kill. Chain killer.
เยี่ยม
Helmet protection.
โอ้ถามจริงเหอะ
Chain killer.
โอ้โหกว่าจะโดน <laughs> โอ้ยตายแล้ว
Mission success.
โหเมื่อกี้หน้าเด้งนะครับ ดวงผมดีมากเลยอะที่หน้าเด้งอะ อืมเพราะวัดกะทีเจ็ดเมื่อกี้นี่ลำบากเลยนะ ลำบากสุดๆเฮ้ยหลุดอีกแล้วเหรอกลางอะ ยา ดูครับกลางผมหลุดอีกแล้วครับตอนนี้บอกเลยว่าบ้านเราตูฉีกแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โหนี่ไงเรียบร้อยโอ้โหเสียดายว่ะเดี๋ยวเรามาดูกลางกันนะครับไม่รู้ว่ากลางเป็นไรชอบหลุดเสมอเลยครับ หลุดบ่อยด้วยครับตรงกลาง มันเป็นยังไงตรงเนี้ยมันหลุดบ่อยเหลือเกิน เรามาแล้วเพื่อน เรามาแล้ว ระวังถังนะเว้ย <laughs> อืมอ้าวแล้วยืนอุดโอ้โหทีมเรา อืมโอ้ไม่ทีมโอ้โหไม่ทีม ขออีกที เบิดไป เบิดไป ตูมตูม เรียบร้อยทีเจ็ดในบ้าน อุ้ยโอ้เบิดสูตรเบิดสูตรเบิดสูตร เบิดสูตรเบิดสูตรบีไม่มีคนดูครับเรียบร้อยคนดู เรียบร้อย เอาไงผมไหม ถึงปะวะ ต้องมีโอ้โหต้องมีระเบิดสูตร มันถึงจะถึงนะ อุ้ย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  ก็โดนนี่ทำไมอะเมื่อกี้ สนกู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  สวยเยี่ยม
Bomb defused.
<laughs> กระสุนผม <laughs> โอ้ยกูตายตายตายลุ้นจัด
Mission success. All right, let's move out.
เอาหลงละผม จะเล่นกลางนะครับ เรียบร้อยตรงนู้นหลุดแล้ว เอด่วน เอด่วนเลยเพร่ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น เอหรือบีวะกูหลงเหลือเกิน บี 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 โอ้เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยฝากด้วยทุกคน เออ เรียบร้อยครับ ก็แพ้ไปนะครับ อือหือ เรียบร้อย
Red team win.
โอเคนะครับ จี จี นะครับผม จี จี กันเลยทีเดียวนะครับตานี้นะครับผมโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเจอกันจ้า